น้องเอกชุมพร
ดูเหมือนกับว่าเจ้าทักษิณเล็กนี่ได้หนักกว่าไฟต์ที่แล้ว
รุ้งกิจเราคิดว่าเราแพ้ไหม
ไม่ครับ
เราก็ทำมาได้ตลอดอะนะ
มวยเดินทุกยกครับ
อ่า มันเป็น <laughs> พี่ก็ไม่รู้จะถามมันเกิดอะไรขึ้นนะ
คิดคิดว่ากรรมการนี่มองเราล้มบ่อยไหมหรือว่ายังไง
โอ้ไม่เกี่ยวนะครับไม่งั้นคนมวยเดินจะทำยังไงครับ
อ่าฮะผิดหวังนิดนะวันนี้นะ
โอ้โกง
อ่าอ่าฮะนี่คือ
ลงเอวทุกยกครับ เอาความเลยนะมวย
นี่คือลุงกิจนะปกติแล้ว ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดนะลุงกิจอะ
จุครับจุคืน
ปกติลุงกิจไม่ค่อยพูดนะแต่วันนี้ วันนี้ถือว่าได้อารมณ์เต็มที่เลยนะ
โกงโกงได้น้ำหนักนะครับตอนเช้าคิดเรื่องครับ
อ่าอ่านี่ทำไมนี่นี่นี่น้องน้องมันพูดเลยปกติลุงกิจไหม
น้ำหนักยังไม่มาทำเลยครับ โอ้มันมายืนอย่างเดียว
เออปกติเออปกติลุงกิจไม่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 พูดมากนะ
เป็นบรรยากาศหลังเกมแล้วครับ ให้เพื่อนๆได้รับดูรับชมกันครับ
ก็ได้ทุกอย่างวันนี้น้ำหนักวันนี้
อ้ายน้องผมใหญ่แต่ว่าในดวงเล็กมันก็ใหญ่แต่ว่า
เดี๋ยวรอลุงกิจแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปคุยกันต่อ
เออ
เดือดเลยนะลูก
หมัดมวยก็ประมาณนี้นะ
ยกที่ห้าไม่ทำ
เขาบ้างเราบ้าง
มุมมองครับมุมมองคู่นี้
แต่วันนี้อย่างว่าแล้ว
ก็ไปดูกันครับฝากกดไลค์ด้วยครับ ฝากกดติดตามครับ เดี๋ยวไปฟังกันต่อครับ
กำลังได้ feel เลยเมื่อกี้แหมเอ้ยเอาโอเคลุงกิจ
ครับ
อ้าวสงบ
เย็นเย็นแล้ว
ครับผม
สงบสติอารมณ์เลย
ตอนนี้เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
มีมีอารมณ์มีอารมณ์
อ่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างน้องห้ายกนี่หมดไหม
ก็มันก็มีบ้างครับต่อยมวยธรรมดาครับ
อืมไฟต์นี้กับไฟต์แรกที่เจอกัน อันไหนนี่หนักใจกว่ากัน
โอ้หนักใจแค่นี้ครับเขามาไม่ทำน้ำหนักอะตั้งแต่เช้าเลยครับ
อืมอืมหนักใจตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
พูดถึงรูปเกมครับ อันไหนที่เกมยกไหนที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดมั่ง
ก็ช่วงช่วงสามยกสามปลายยกครับ
ยกสามปลายยก อืมจังหวะ
เขาก็จุกจิก
จังหวะเขามีเหลี่ยมมีอะไรใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามวยเดินทำทุกยกครับ
แล้วหลังจาก
ขึ้นบนตลอด
อืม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 
ถอย
เขาถอยทั้งห้ายกโอ้
เรามองว่าน้ำหนักที่เขาลดไม่ลงเมื่อเช้านี่มีผลไหมกับเกมของชกวันนี้
มีครับโอ้ไม่มีอะไรผมมาร้อยสามหกเขามาร้อยสามเก้าเขาทำได้เชมร้อยสาม
มีใช่ไหม อืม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 
เหมือนต่อให้เขาอะครับ
ครับครับทีนี้รอบหน้าถ้าน้ำหนักเท่า ๆกันเป๊ะๆแบบ ลดลงทั้งคู่นี่เราคิดว่าเกมจะออกมาแบบนี้ไหม
ก็ขอร้อยสามหกครับ
ร้อยสามหก
ครับผม
อืมอืมอืมวันนี้วันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมน้อง
ก็พอใจครับ แต่ว่ามันก็น่าผิดหวังครับมันไม่น่าแพ้ครับ
พอใจเนาะ โอเค พอใจผลงานแต่ไม่พอใจผลการแข่งขัน
ครับผม
โอเคครับ เป็นกำลังใจให้น้องมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ก็ก็ขอโทษนะครับวันนี้ก็ทำให้ผิดหวังครับก็
โอเค
เป็นกำลังใจให้ต่อไปครับ
เอา
ทำให้ดี
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ครับผมน้องชาย
เป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผม
เอาไว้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 
เป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะครับ
เอาไปดูไอ้ทักษิณเล็กหน่อยดิ
กำลังเหนื่อยนะ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ เอาแล้ว ขออนุญาตไม่พูดถึงราคาเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันครับ น่าจะมันกว่านะผมว่านะสำหรับใครที่ไม่ได้ทราบราคาน่าจะมันกว่านะผมว่าอ่าอย่างส่วนตัวผมในเวทีนะรู้ราคาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ครับมวยคู่นี้ใครน่าชนะ ผู้ใดเป็นตาชนะคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ ใครน่าชนะใครน่าชนะคอมเมนต์เข้ามาครับรักใครชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์กันเข้ามาครับ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นี่เป็นบรรยากาศสดๆแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามาเวทีก็จะถ่ายไปฝากครับ
คู่นี้นี่สุดเลยนะครับที่สองไปแล้วนะครับ ไปที่สาม
เอา